โรงเรียนบ้านปากบุ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม ตั้งอยู่ในหมู่บ้านปากบุ่ง หมู่ สี่ ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ห่างจากตัวอำเภอสิรินธรประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด เก้า คน และมีจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หกสิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายพิสาร ธงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากบุ่ง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ทักทาย ยิ้มใส ไหว้สวย รวยน้ำใจ คำขวัญของโรงเรียนคือ ตรงเวลา วิชาดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม สีประจำโรงเรียนคือ ม่วง เขียว ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านปากบุ่งได้รับการปรับปรุงดูแลด้านภูมิทัศน์และอาคารเรียนทุกปีอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สวยงามน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปผลรายงานโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประชุมร่วมกันวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ทุกฝ่ายจัดทำโครงการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และการทำงานปกติของโรงเรียน มีการประชุมชี้แจงให้ครูทุกคนรับทราบ และมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบชัดเจน โรงเรียนบ้านปากบุ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ศึกษาปัญหา สาเหตุ และคุณธรรมในการแก้ไขปัญหา ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตนตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อันประกอบด้วย คุณธรรมอัตลักษณ์ สาม ประการคือ รับผิดชอบดี มีความซื่อสัตย์ พร้อมใจปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมให้ผู้ปกครอง ชุมชนได้รับทราบ เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียนดังนี้ หนึ่ง จัดประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลงาน ทั้งกิจกรรมหน้าเสาธง ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในโรงเรียน สื่อสิ่งพิมพ์วารสารโรงเรียน กลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก เพจโรงเรียน และเว็บไซต์โรงเรียน สอง บูรณาการโดยการนำคุณธรรมอัตลักษณ์สอดแทรกไว้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สาม นำเสนอผลการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการจัดนิทรรศการทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีการสร้างเครือข่ายภายในและระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณธรรมการศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และจัดกิจกรรมต่างๆให้กับนักเรียน รวมถึงการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาภายในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงาน จากภาครัฐ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายพิสันธงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากบุ่ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดคุณธรรมของโรงเรียนสพฐ โดยการขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามและการดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยใช้นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของโรงเรียน คือ เด็กดีศรีปากบุ่ง ตามปากบุ่งโมเดล และบันไดห้าขั้นสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม ตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านปากบุ่งทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ พร้อมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปลูกฝังด้านคุณธรรม เช่น มีการนั่งสมาธิก่อนเรียนครั้งละ ห้า นาที และสวดมนต์ไหว้พระตอนเช้าและตอนเย็นเป็นต้น รวมทั้งมีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการจัดการโครงการคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดกับผู้เรียน การใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผล มีการนำผลการประเมินไปพัฒนาปรับปรุงนักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับเพื่อนครูในโรงเรียน และกับครูโรงเรียนอื่น ๆ รวมทั้งหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารและคณะครูมีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งกาย วาจา ใจ ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ และระเบียบวินัยของโรงเรียน เช่น การพูดสุภาพ การตรงเวลา การแต่งกายเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัย จนได้รับการยอมรับและยกย่องจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีความรู้ในการปฏิบัติโครงงาน มีใจรักในความพอเพียง ใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัด ปิดไฟ ปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้ มีวินัยดี ตั้งแต่การแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน การเดินแถว การมีจิตอาสา รู้จักการแยกขยะ รักษาความสะอาด ทิ้งขยะลงถังขยะ เก็บขยะโดยไม่รอคำสั่งจากครู มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเพิ่มขึ้น รู้จักการทำงานเป็นทีมโดยใช้กระบวนการกลุ่ม การเรียนรู้การทำงานอย่างเป็นระบบ การให้ความร่วมมือระหว่างเพื่อนๆในห้องเรียน การเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น อีกทั้งนักเรียนยังได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติกิจกรรม รวมถึงมีส่วนร่วมในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถสร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.